เศรษฐกิจ เศรษฐกิจ
คิดไม่ถึง
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเงิน 5 บาท คุณผู้ชมจะใช้เงินนั้นทำอะไรคะ ถ้าเป็นดิฉันก็อาจจะซื้อพวงมาลัยไปไหว้พระ หรือว่าจ่ายค่ารถเมล์แต่ก็ต้องเพิ่มอีก 2 บาทค่ะ แล้วสถานที่ที่คุณณัฐพลช่วงประยูรจะพาไปในวันนี้นะคะ เพียงแค่มีเงิน 5 บาท ก็สามารถอิ่มและอร่อยได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามคุณณัฐพลไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับจะบ่าย 2แล้วครับ ท้องกิ่วยังไม่ได้กินอะไรเลย แอบเห็นร้านอาหารข้างหลัง ต้องแวะเข้าไปดูนิดนึงครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาครับ อิ่มแล้วครับคุณผู้ชม พี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับ
ทั้งหมด 6 ชามนะครับ แล้วก็น้ำแข็ง 1 แก้ว ทั้งหมด 31 บาทครับ
ฮะ พี่เข้าใจอะไรผิดป่ะครับ ผมกิน 6 ชาม
ชามละ 5 บาทครับ
ฮะ
6 ชามก็ 30 ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวพี่ชามละ5 บาท โอ้ ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ทำไมมันถูกงี้
ถูกต้อง
คุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวชามละ5บาท
5บาท
เดี๋ยวเราต้องขอคุยกับเขาหน่อยแล้วครับ
ได้ครับ
คุณเบนครับขายได้ไงครับเนี่ย5บาท
ได้ครับ ในส่วนนี้มันเกิดจากแรงบันดาลใจของเราส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นการเรียกลูกค้าเข้ามาด้วยก๋วยเตี๋ยว 5 บาท แต่เราตัวที่เป็นกำไรเนี่ยเราจะมีอาหารหลายอย่าง
ครับ
ส่วนตัวนี้มันเป็นเหมือนเป็นหลักที่เราไว้ดึงลูกค้าเข้ามาให้เป็นจุดสนใจเท่านั้น
ครับ เกิดจากอะไรครับทำไมถึงขายราคาถูกขนาดนี้
ก็เกิดจากที่บอกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจของผมในช่วงชีวิตหนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่ต
ครับ
กมากๆ ต้องไปขายของริมถนนเนี่ยจนเราเห็นการใช้ชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน
ครับ
คนที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำต่างๆเนี่ยความลำบากในการทำมาหากินในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตในเมืองหลวงเนี่ย
ครับ
เราเลยอยากทำอะไรที่เป็นของดีราคาถูก ซึ่งปัจจุบันนี้ใครจะคิดว่าของถูกแล้วดีไม่มีในโลกครับ
ผมต้องมีเท่าไหร่ครับถึงจะเข้ามาอิ่มหนึ่งอิ่มสำหรับหนึ่งคน
10 บาท ก็คือเมนูสำหรับ ขวัญใจคนยากที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยว1ชามข้าวเปล่า1แก้วข้าวเปล่า1ถ้วยแล้วก็น้ำเปล่า1แก้ว
ครับ ครับ
ก็10 บาท
เท่าที่ทานไปนี่คือเป็น วัตถุดิบนี่
ก็คือเราจะใช้ของทุกอย่างเกรด
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
A หมดนะครับ
ครับ
น้ำตาลเราจะเป็นน้ำตาลไม่ฟอกขาว แล้วก็น้ำส้มก็จะเป็นน้ำส้มอย่างดีไม่ใช่น้ำส้มแบบถูกๆเลยน้ำส้มผสมนะแล้วน้ำปลาก็ใช้อย่างดีลูกชิ้นเราก็สั่งมาจากสีลม
ครับ ครับ ครับ
เป็นลูกชิ้นเกรด
อืม
A
ครับ
กิโล100 กว่าบาท
ครับ
เส้นก็เกรด A
ครับ แต่ผมก็ยังไม่สิ้นของใสครับคุณเบน ก๋วยเตี๋ยว5บาทที่ผมทานไปเนี่ย
ครับ
วัตถุดิบมันจะเป็นยังไงบ้างอะถั่วงอก
คือมีข้อสงสัย
ลูกชิ้น ใช่
ว่าวัตถุดิบเป็นยังไง
อยากจะขอให้ไปพิสูจน์หลังครัวได้ไหมหน้าตามัน
ได้ครับได้
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันในช่วงหน้าว่าหลังครัวคุณเบนจะเป็นยังไงบ้างไอ้ก๋วยเตี๋ยว5บาทเนี่ย แต่ตอนนี้ขอลอง
เศรษฐกิจ
คิด
คิดไม่ถึง
ขอซอกแซกนิดนึงครับ
ครับ
นี่เป็นครัวของทางร้านนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ
ฮะ
อยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมดูครับ นี่คือลูกชิ้น แล้วก็ เนื้อหมูลวก โอ้โห
ซึ่งหมูนี่เป็นหมูหมัก
อ๋อครับ
ครับลูกชิ้นนี่ก็เป็นลูกชิ้นเกรดเอ
ครับ แหล่งที่มาจากไหนครับ
จากสีลมครับซอยนารายณ์ทรัพย์เจ้าดังเลยมันจะมีอยู่เจ้าเดียว
หมดนี่5 บาทป่ะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันวันหนึ่งนี่ขายได้สักกี่ชามครับ
ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ200-500ชามต่อวัน
เรียกว่าอยู่ได้
ก็อยู่ได้แบบพอเพียงคือถ้าทำเนี่ยแล้วมันไม่ได้กำไรก็คืออยู่ไม่ได้แน่นอนแต่คือทำเนี่ยเราได้กำไรครับแต่ว่าได้แบบว่าพออยู่ได้คือไม่ใช่คิดว่าจะรวยภายใน1ปีถึง2ปีคือเราไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับคือทำอาหารเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆสร้างรากฐานไปคือลูกค้าหนึ่งก็คือเขาไว้ใจมั่นใจเหมือนคืออาหารเราเนี่ยคือมั่นใจคือเหมือนทานอยู่กับบ้านคืออาหารทุกอย่างเนี่ยสะอาดแน่นอนแล้วเราก็ใช้วัตถุดิบที่ดีใช่
ครับ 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 แล้ว feedback ลูกค้าจำนวนเยอะไหมฮะต่อวันหนึ่ง
ก็ เป็นที่น่าพอใจก็น่าพอใจครับแต่ว่ามันจะมีข้อติคือเราอยู่ในซอยแล้วก็ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องที่จอดรถบ้างในวันธรรมดาก็ถ้าลูกค้ามาพร้อมกันตอนเที่ยงเนี่ยก็จะหาที่จอดรถลำบากนิดนึงใช่
ครับ ร้านแตกอยู่ ครับ แล้ว
แต่เสาร์อาทิตย์ก็ทั้งวัน
ครับ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพนักงานแถวนี้
เป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นอันดับแรกเลยวัยรุ่นสองก็คือพนักงาน
ครับ ครับ
บริษัท สามถึงจะเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบนมากครับ
ครับผม
ที่พามาเปิดครัวก๋วยเตี๋ยว 5 บาท คุณผู้ชมครับ ในภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้ก๋วยเตี๋ยว 5 บาทเป็นทางเลือกทางหนึ่งครับ นอกจากจะใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วร้านนี้ยังไม่ใช้ผงชูรสด้วย
ฮะ
ว่าแต่ผมมีอยู่เหลืออยู่ 4 บาท คุณเบนจะพอจะสงเคราะห์ให้สักชามได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าต้องใช้แรงงานกันแล้วต้องไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้ผม
ได้ครับยินดีครับ
โอเคได้ครับ
แหมคุณณัฐพลคะทานไปตั้ง 6 ชามแล้วนะคะจึงจะต่ออีกชามเหรอคะ เงิน 5 บาทสมัยนี้หลายๆ คนอาจจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ แต่มาที่นี่ค่ะ รับรองอิ่มและอร่อยแน่นอน เจ้าของร้านก็ยืนยันนะคะ ว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวชามละ 5 บาทตลอดไปค่ะ ส่วนตอนนี้ค่ะไปพบกับข้อคิดเศรษฐกิจวันนี้กับคุณณการเลาหะวิไลบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ Post Today ตอนนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ